ตะลุยแดน Roblox กัน
Yeah. Why? ไอ้สิ่งเ
ไหนได้อยู่ตรงไหนท้าทายซูโม่ครั้งแรกของคุณมาเร็ว
ได้ เราเป็น
เอ้ยพ่อต่อสู้แล้ว
ได้
เล่นยังไงอะ
โอ้ยโอ้ย
สู้สู้เลย ออกไปเย
เย้
้
แล้ว
ได้แล้ว เราไปไหนต่อไปกินข้าวนะสู้กับซูโม่หรือยังนี่ตรงนี้ นะสู้มั่ง
ยิงต่อจับไป
ไปสู้เลย
ยิง ยิงยิง
สู้
เย้
เย้ นี่เรามาทางนี้ต่อ
ไอ้แกข้าวเหรอ
กินข้าว
แกข้าวถึงชั้นหลังนั่งอ่ะ ไอ้อ๋อ ก็กินอย่างนี้เหรอว่า
ใช่
อ๋อก็กิน
กินอยู่เนี่ย
ใช่กินอยู่ เอากินใหม่เนี่ยแล้วก็นั่ง
กินได้ไหมได้กินได้ไหม
ง่ายอ๋อกินง่าย
ไม่ค่อยกินไม่ได้อ่ะ
เอา อ๋อกินได้ไหม เอา
อ๋อเพราะต้องนั่งตรงนี้ งำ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  งำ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 อร่อยไหม
อะไร อะไร
งำงำงำตอนนี้เราตัวผอมมากเลย
ใช่ตัวหอมมาก
ดูสิ <laughs> อันดา
เฮ้ย
ดูสิ
ได้
เฮ้ยเรามีกล้ามแล้ว
ได้ น่า
อันดาล่ะ
น่าก็กินอย่างนี้
อันดาก็กินเหมือนกันเราต้องกินให้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ไป ใช้กินใช้ตัวใหญ่เลยเพื่อกินใช้ตัวใหญ่
ใช่
ใช้ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
อันดาตัวใหญ่ยัง
นะกินอยู่ โอ้ยหมา
ไหน
เอาหมา หมา
เจ้าหมาอ๋อเขามีสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะ
เลี้ยง
ใช่
เลี้ยงแกอุ้ยหมาหมาอะไรจัง อะไรไหม
อร่อยมาก เราต้องกินอีกนานแค่ไหน
กินอย่างโอ้ยหมา เอาอย่างแมวเหรอ
ยังไม่อิ่มเลยเปลี่ยนที่นั่ง อ๋ออันดามาต่อสู้ต่อเร็วของพ่อเขาให้ไปสู้ตรงนี้แล้ว
อะไรนะพวกเดียวกัน
ฝึกขามาเร็ว
คะ
อืบ อืบ อืบดีดูสิ <laughs> อืบ อืบ ซูโม่ ตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อืบ
เอาอีก เอาอีอี อี
จึ๊บ
อี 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 อีก็พยายาม
ฝึกเยอะ
เยอะ เยอะ มาอยู่อย่าง
ๆ
มาอยู่หนัง กันอุ้ยไม่เจ็บเลย
ใช่ตอนนี้เรามีพลังขา300แล้วนะมีเท่าไหร่อันดาก็มี300มาเร็วอันดาไปต่อ
ใช่แล้ว
อันดาไปต่อได้หรือยัง
ไปต่อ
ไป
ไม่ได้
ไปเร็วตามมา
ไปฆ่ากันเอง
เรามาฝึกพลังแขน
แต่ก็แพ้
ต่อย ต่อย
ไป
ต่อย
ไม่
ต่อย
มีอีก
ไหนนะฝึกได้ไหม
ได้
ฝึกสิมาฝึกตรงนี้ใกล้ๆกันนี่นี่อันนี้อันนี้ฝึกอันนี้
ไม่พอ
ใช่ฝึกเลย
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ยังไม่พอ
อันดาต้องมีอะไร นะมึงนะ
ไม่ได้ยังไม่พอ ยังไม่พออ่ะ มันจะไม่ได้อ่ะ ยังไม่พออ่ะ
อันดาต้องไปกินไปฝึกขาอีก เราฝึกขาไปก่อน
A few moments later.
ต้องพ่อต้องไปทางไหนต่อ มาฝึกได้ตั้ง10,000แล้ว ก็มีกล้าม10,000คุณต้องการอยากซื้อ
นี่หนู ตรงนั้น
มาฝึกด้วย จึ๊บ จึ๊บ
จิ๊บ
จึ๊บ
A few moments later.
เหนื่อยยัง
ไง ไงใครยัง
เหนื่อยแล้วอันดาทำอะไรได้มั่งนะอันดา
แล้ว
พ่อจะไปต่อสู้แล้ว
พ่องานไปสู้
พ่อจะไปสู้กับคนนี้ดีกว่า
ก็ใส่ตรงนี้แบบกัน
จัดการ ไป
เชียร์กับกากยุ
นี่ไงนี่แน่นี่แน่
นี่ น้ำสองนี่
พ่อชนะเด็ก
นี่ อันนั้นก็ชนะเลยอยู่
อันดาสู้กับคนนี้สิ
เฮ้ย
เนี่ยคนเนี้ยสู้ได้ไหมคนเนี้ยสู้เลย
ได้ ใช่ นี่ก็
ได้สู้กับเด็กสิ
นี่ไป สู้ที่
ไป อุ้ย
นี่
อุ้ยว้า
เย้
สุดยอดเลย
มันก็
อันดามาตรงนี้ได้ไหม
อย่า
อันนี้คืออะไรอ่ะกินไข่
ไหนไม่ได้ทำไม ไหน
กดได้ไหมเนี่ย
เกิดไม่ได้
นี่ไง
ไม่ได้
ได้หมาด้วยเพราะได้หมา
โอ๊ย
เนี่ยได้ชิบะเหมือนกัน
มา ว่า กลับมา กลับมา ไอ้ไอ้ขาคอ ไอ้ไอ้ไอ้ทำไมเหรอ
ไม่ได้แล้ว
ไอ้ไม่
ไม่ได้แล้วมันเสียตังค์แล้ว
อ้วนอ้วนเลยไปชาแทอ้วน
ที่ไหนต่อ
เอาเขียง เอาไม่เอากระพุงกระบาด
กากาบาท นี่ไงมีหมาด้วยหมาชิบะ ข้างหลังอ่ะ
หนัง
เนี่ยวิ่งตามอันดาเนี่ย
เฮ้ยกลับมา
ใช่
เยอะจัง
เดี๋ยวพ่อไปกินข้าวก่อน
อังก็
กินข้าว
นี่ด้วย
งำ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 
ยำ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 เอากินทำไม
หมากินหนังดาแล้ว
มากินอย่างไรแล้ว
ใช่
อุ้ย
กินอันนี้ได้ไหม
ไวมาก เฮ้ย
อันนี้ยังกินไม่ได้
เฮ้ยกินเยอะเกินไม่ได้อ่ะ
ใช่
ยังเข้าใหม่อ่ะ ไปกันเอง
ยังไม่ได้
ยังไม่
เนี่ยได้ยังอันดาได้หรือยังอันเนี้ย เนี่ยอันดาต่อยได้ยัง
ไม่ได้
เอ้า
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ก็กิน
ต้องกินเหรอ
ก็กินใหญ่ๆ
พ่อจะสู้กับคนนี้ดาสู้กับคนนี้กันเร็ว
เด็ก
นี่พ่อสู้ก่อนนะ
อันนาช่วงเล็ก อันนาฉันอยากสู้
ไปสู้กันนี่แน่
นะ สู้
เย้
อันนาฉัน
นี่อันดาสู้กับคนนี้ คนนี้คนนี้ ใช่
นี่ นี่ไอ้เยอะ
ดาสู้สู้ดาสู้สู้
นี่นี่นี่
ดาสู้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 เย้
นี่
แล้วเราก็สู้กับคนนี้ไหมตัวใหญ่เนี่ย
อุ้ย
ไหวไหม แต่พ่อสู้ก่อนนะ
ใช่ อันอาสู้สู้
ไปไปอุ้ยเขาเก่งมากอุ้ย
อันนะ อาสู้สู้
อุ้ย อุ้ย
อาสู้สู้
อุ้ย
อา
อุ้ยเขาแรงเยอะมาก
สู้สู้
อย่าอย่า
อาสู้สู้อาสู้สู้อาสู้
แรงเยอะมาก
อาสู้สู้ อาสู้สู้อาสู้สู้อาสู้
เย้ นาสู้ไหวไหม
ไม่ไหว
ลองดูสิ
ยิงวันอยู่ที่ใหญ่
Nice
นี่เนี่ย
นี่ไงเฮ้ยนาแรงเยอะจังอ่ะ
เนี่ย ยังกังไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเอาคนนี้ไหม
ไม่ไหว อะไร
คนเนี้ย
อะไรได้แล้ว
มา
ยิงวันดู
ไป
ได้
A few moments later.
แล้วแกงจริงอ่ะ
ใช่
เกี่ยวกัน อะไรนะ
อร่อยมาก
มีหูด้วย มีหูด้วย หูด้วย หูด้วย หูด้วยหู ด้วย อะไรเปล่าก็จะอะไรอ่ะ
เสียงกินไงลูก
อ๋อ ถึงนี้ อ๋อ อ๋อไม่มีเสียงแล้ว
กินอยู่ไงอันดากินอยู่ไง
อะไรกินอยู่แบบกัน เว้ยแม่คอนคนกินแย่งอ่ะ
กินเยอะมากนะเท่าไหร่แล้วก็20,000แล้วนะ
เอามาข้อสมเมฆอยากกันยกอ่ะ
ไป
ไป
อันนี้กินได้ไหมอันนี้ยังกินไม่ได้
นะ แล้วกินไม่ได้แบบกันอ่ะ
อันดา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ อะไรไม่เอา
มันไม่ได้
ทำไม
อันนี้ยังล็อกอยู่
ไอ้อันนี้ยกจากกัน
ล็อกไม่ได้
ด้วย ยังไง
นี่อะไรอ่ะรับงาน
ไง ยังไงอะไร
ไม่ใช่
ยังไง ไปไหน ไหน
ไม่ได้
ไปไหนอ่ะเอ้า
เราฝึกขาต่อ
ไหน ไหน
เราฝึกขาต่อ
อ๋อ
เราฝึกขาต่อ มาเร็วนะ
โอ้โอ้
โอเค
อีบ
ฮึบ
อีบ อีบ
นะฝึกไว้ก่อน
อุ้ย อะไร ยะ ยะ
ไอ้จับไอ้จับ
ยะ ยะ
A few moments later.
มาแล้ว1 ชั่วโมงผ่านไป
อันนั้นต้องหมูมา
อันดาไม่ฝึกเหรอ
อันนั้นซุป
เอ้า
เด็กอะ
นี่ไม่ใช่อันดานี่อันดาหายไปไหนมาอันดาไม่ฝึกขาขาพ่อใหญ่มากเลยดูสิ
เนี่ยเด็ก
เอ้า
อันนั้นคือฉันจะ
เฮ้ยแต่ท้องต้องฝึกท้องตรงไหนอะ
นี
เราต้องกิ่นเหรอ พ่อไปกินก่อนนะ
นี่
กินซูชิก่อน
งา เกี่ยอะไร งาหูเขียว
กินซูชิ
งาฉันอยากกินซูชิหน่อย
อันนี้กินต้องกินซูชิตรงนี้
งาชิซูชิ อันนี้ด้วย
มาเร็วมานั่งกินซูชิกัน
ใช่ นี่
โอเค
เลย
A few moments later.
ยำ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 
อาหารเพื่อนทำอะไรอ่ะ
เพื่อนก็กินเหมือนกัน
เพื่อนกินสองคนนี้
ใช่
เฮ้ย แม่กินได้อ่ะ กินรสแก่ ทำไมไหนอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย ว่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมาก
มาอร่อยไหม เฮ้
เอ้ยพ่อไปออกกำลังกายต่อแล้ว
อร่อยร่างกาย
ใช่ อันนี้ได้ไหม
อะไร
อ๋ออันนี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้อุ้ย
ไม่ได้
ยังไม่ได้เดี๋ยวกัน
ได้ไหม
อะไรอ่ะ
ได้แล้ว
อะไรนะ
ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ไป
<laughs> เขาแย่งดาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน อันดาแขนเล็กนิดเดียวเอง
แม่แขนเล็กนิดเดียวเลย
ใช่
ย่าย่า ย่า เอ๊ะทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
ใช่
งาทำได้
จ้ะอียะ
อียะ
อียะ อียะ อียะ
โอ้โห
กดรับกดรับ กดสีเขียวนี่
กดสีเขียว
ใช่
อี
แล้วกดเหมือนกัน
เอีย เอีย เอีย
อ๋อเราต้องฝึกให้มันได้ 5.4K นี่ไงเราถึงจะต่อยก้อนหินได้ ข้างหลัง ใช่
ข้างหลังก็ที่เนี่ย หนักมาก
ใช่
หนักมากจริงๆ
A few moments later.
อะไรยังได้
เอาแล้วอันดา พ่อได้ถึง 5.4 แล้ว พ่อจะไปลองสู้กับไอตัวใหญ่ก่อน
งาสู้กันอย่างกัน
มาเจอกัน
เจอกัน ว้าย
ไป
งาคู่หา
โอ้ แข็งแรงมาก
สู้สู้ อาสู้สู้
โอ้แข็งแรงมาก
ยังไง
ว้ายกระเด็นแล้ว
อาสู้สู้
อันดาสู้ได้ไหม
อี yes นี่นี่นี่เอ้า
ไป เอา
ถึงแล้ว
ว้าย
ว่าจะยังออกมา
กระเด็นออกมาเลย
เอ้า
อันนี้โซนอะไร
อะไรอะไร
อ๋อ AFK
อะไรยังกลับมา ว่าง
ใช่
ว่างไปไหนอ่ะ
กระเด็นออกหมดเลย
ว่างอ่ะ
นี่ยังอยู่ตรงสีแดงนี่
ว่าง ว่างลูกเกียลูกเกียนะเกีย
อันนี้ไม่ได้
นะขึ้นไม่ได้ นะก็ไหนเกียอ่ะ ว่างลูกเกีย เสียงแดงไม่ได้อ่ะ
ใช่ เราต้องมากินอีก
ใช่ เอาไปก็ ไม่เกม ไม่เกมอุ้ย ไอ้ยายายาย
กิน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 
ายายา ซูชิจะซูชิ ซูชิจะซูชิ อืมยำเก่งก็สู้
นะเพราะกินอันนี้ได้แล้วซูชิ
ใช่
นากินได้ไหม
ไอ้กินยาว
โอเค
อะไร แล้วก็เราใช่
ลองกินนี้ดูสิ
แล้วอ่ะ
อันนี้ยังกินไม่ได้
ไอ้กินเยอะกว่ากันอ่ะ อุ้ย
กินอีกกินอีกซูชิ
อาหารกินได้อ่ะ
ยำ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 
เอาเอาเอา เอา เอาโอ้ยยัง
ยัง
ยังไม่อิ่ม เราก็กัน
เราต้องกินให้มัน 12.00K
อ๋อ
อันดากินอันนี้ได้แล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นี่อันดามากินข้างหลังได้แล้วเนี่ย
ว่ากินไม่อิ่มเหรอ
อันดากินตรงนี้สิอันดากินได้แล้วเพราะยังกินไม่ได้
พ่อกินไม่ได้ยังไงมีอีก
ใช่
ก็ของกินอีกอ่ะ
จะได้แล้ว
แล้ว เอา
กินสิเดี๋ยวพ่อไปกินด้วย
เลย พ่อเกินสองคนอ่ะ
ใช่ อันดากินเล็กๆก่อนเลยกินไปก่อนเลย มาแล้วพ่อมากินด้วยแล้วงำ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 
พ่อ ยำยำยำ
งำงำงำ
ยำยำยำ ยำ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  เอาชิงชิงนะป่ะ
ลองกินฝั่งนี้ดิ
ไหน ว่ากินค่ะ
ฝั่งนี้อันดานั่งไหม
อันชิงอย่างนี้
ใช่
ไหน
นั่งได้ไหมอันดานั่งฝั่งนู้นสินั่งฝั่งนี้สิเนี่ยอันดานั่งฝั่งนี้ได้แล้ว
กิน
ได้
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
งำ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 
งำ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  ได้ เอเอลอีอี งางงงงออกไปอ่ะ
นี่นั่งตรงข้ามอันดาเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากอันดาไปฝึกอย่างอื่นต่อไป
ใช่
ไปฝึกต่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ ก้อย
ได้ไปฝึกต่อยรอเลย
งาก็ งาเข้ากระดูกอันนี้
ลองสู้ดิสู้ได้ไหม
เข้ากระดูก
โอเค
อี บ้านติ้วยี่ไอ ยี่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 ยาย
เย่สู้ตัวใหญ่ได้ไหม
ลูกกระไม่ได้
ได้ไหม ทำไมอ่ะ
เอาเนี่ยคืองากระเยงอ่ะ ไม่เอางากระเยงอ่ะไม่อ่ะ
แล้ว
งากระเยงอ่ะ ไม่เอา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 งากระเยง ไม่เอาเก่ง
ไหนพ่อลองสู้อีกครั้งสิ
เฮ้ย
มา
ไม่ไม่
อุ้ย
ได้ อยู่
ไป นี่แน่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 ชนะแล้ว
สู้สู้
เย้
สู้ เอ้า
นาสู้ได้ไหม
ไม่ได้
เอ้า
เอาสู้กระดูกอ่ะ สู้กระดูกแข็งได้อ่ะสู้เปิดอ่ะอ้าว ไม่มีเลย คนขนมไม่อุ้ยไม่
มาสู้กันอีกทีนึง
มา อุ้ยชิงเหรออ้วน ก็หาสู้สู้ก็หา
นี่ไงกระเด็นไปเลย
เอาเป็นเกงเหรออ้วน
ใช่
งานสู้กระดูกได้ งานไม่ได้ใหญ่เกินไปอ่ะ เว้ยว่าไงอะยกอ่ะ
ไม่รู้สิมันปลดล็อกไม่ได้อะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เอา เราต้องสู้กับมันเรื่อยๆจนเราต้องมีถ้วยรางวัลหนึ่ง
จริง
ต้องมีถ้วยรางวัลทั้งหมด 10K
อุ้ย
ใช่สู้เรื่อยๆสู้สู้สู้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นารีบต่อสู้เร็ว
โอ้ แต่ก็ไม่ได้เลยได้ เฮ้ย อี
ไปไป
ไอ อี
ไปนี่แน่
แล้วก็สู้เอา
ชนะแล้ว
อันบ้าง วัน จูปี นี่นี่
ไป
นี่นี่
เยี่ยม
เย
อันดาพ่อปลดล็อกอันนี้ได้แล้วนะ
้
เนี่ยพ่อมาอีกหนึ่งเลเวลแล้ว
อะไร
ใช่
แล้วก็
เนี่ยดูสิ
อะไร
รอพ่อจะรออันดาฝึกนะ โอเค เจอกัน EP 2
我有个
บ๊ายบาย
爸
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กดไลค์
ให้ช่อง
ช่อง
อันดา
นะ
YouTube
ยูทูบ
ด้วยนะคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ